สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ คุณยายกำไรครับผมนี่เกี่ยวของควานโอ้ได้หยางามเลยนี่ ขอควานเอาไปให้ตัวไหน โอ้ ไปกินยำขึ้นติ
ยังเพื่อนเราไว้แล้ว
โอ้เบิ่งอ้วนเบิ่งอ้วนคักอ้วนแน่สิ นี่ครับคุณยาย
ไป
ไปไปไป
มาแล้ว
บูไปยก คุณยายกำไรนี่ก็แอนนี่กับลูกชายนะครับผม
สวัสดีครับผม
ครับพ่อควานของแอนนี่ครับผม
เพิ่งกลับมาแต่เกี่ยวหญ้าครับผม
หวานครับ
นี่ก็เจ้าพายแก้วครับ นี่ก็คุณแม่แอนนี่ครับ นี่ก็พลายแบงค์
ตุกะสวัสดี
<laughs> นี่ก็พ่อพลายแบงค์ครับผม
ครับ ครับนี่ยังแอสไอครับแอสแม็กซี่
นี่ก็ความเป็นอยู่ตอนเย็นๆครับผม
มาก่อน แน่ เขาอีก ฮะ มองอยู่เขามาขึ้นเลย ตายแล้วเอ้ย
ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้วอะไรแล้ว
นี่เขาเอาเขาไปกินแล้วไม่เขา ว่าอยากจะต้นหนองมึงไปพูดกับเขากินที่ซ่านแล้ว
เจ้าพลายแก้วคิดดื้อ น้องใหม่มาทักทาย ลูกของแอนนี่นะครับร้องกันจนระงำนะครับระงมเต็มบ้าน น้องใหม่กอดพายแก้วนี่ พายแก้วตกใจหมดเลย น้องใหม่จะเอาพายแก้วแล้วนี่ คุณแม่แอนนี่ก็มาทักทายกับน้องใหม่แล้วนะครับผม
ดูไปก่อน ก่อนมันกีฬา
เจ้าแก้วน้อย ปึ๊บ
บอกว่าเอาไปเบิดเอาไปเบิดนั่นน่ะ ก็บอกว่าเอาไปให้เบิดเอาไปให้เบิด โอ้ยเยอะ
กินหญ้าดีมากนะครับแอนนี่นะครับผมคุณแม่ก็รุ่นเดียวกันกับน้องใหม่นะครับผม อายุก็ไล่เลี่ยกันกับน้องใหม่ ส่วนฝั่งนู้นก็คุณยายกำไรนะครับผม
เอามาเลยมาเลยมาเลย ว่าอะไรเว้ยฮะจะว่าอะไร โอ้ มันยกมาบ่ได้คนเดียวนะสองคนสามคน
ยกบ่ได้ดอกมันหนัก
มาเขาลงตัวใหญ่ๆยกคนเดียว
ไข่แก้วนี่อ้วนมากแล้วนะครับผมอ้วนมากแล้ว ส่วนนี้ก็น้องใหม่นะครับผม
เอาไปให้แม่แม่อ้วน เอาไปให้แม่แม่
ก็มัดไว้กับรถเลยครับกับรถ <laughs> มัดน้องใหม่ไว้กับรถ ไถเลยครับผม มัดไว้กับรถไถเลย ก็ยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับเพราะว่า นี่ครับความเป็นอยู่ช่วงค่ำๆครับแต่ยุงเยอะนะครับยุงเยอะมาก
เดี๋ยวมอตายแล้วจะเข้าไปเอาพัดลมกัน
ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับผม ตรงนี้ก็จะให้น้องใหม่นอนนะครับนี่ตรงนี้ครับผมกองดิน นี้ก็จะให้น้องใหม่นอนครับ ก็จะมีการเปิดพัดลมให้น้องใหม่ด้วยครับนี่ พัดลมให้เพราะว่ายุงเยอะนะครับผม ยุงเยอะมากก็เลยต้องเปิดพัดลมให้น้องใหม่ด้วย ไม่งั้น ไม่นอนครับเพราะว่ายุงนี่แบบ เยอะจริงๆครับยุงเยอะมากๆครับอยู่ไม่ได้นะครับ ค่ำมานี่ยุงแบบ ยิ่งกว่าแมลงวันนะครับผมนั่งไม่ได้เลย ก็น้องใหม่ก็เลยต้องใช้พัดลม เพราะว่าน้องใหม่นอนอยู่ข้างนอกนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็มัดน้องใหม่ให้กินหญ้าก่อนครับผม ก็ให้น้องใหม่กินหญ้าก็ มัดไว้กับรถแท็กเตอร์นะครับ รถแท็กเตอร์ มัดไว้กับรถแท็กเตอร์ให้กิน หญ้าไปก่อน เพราะว่า ตั้งแต่มายังไม่ได้กินหญ้าเลยครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยกิน เปลี่ยนพื้นที่ใหม่นะครับผมก็เลยไม่กิน นี่ก็เลย มัดไว้ ในรถแท็กเตอร์ บรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับผม ส่วนแอนนี่แล้วก็ลูกชายแล้วก็พลายแบงค์ แล้วก็คุณยายกำไรก็อยู่ในโรงช้างใช่นี้ครับผม เป็นโรงช้างนะครับถือว่าทางวัดเขา ดูแลช้างเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน หรือว่าจะเป็นที่หลับที่นอนนะครับผมดีมาก นี่ก็เป็นโรงช้างของ พลายแบงค์มีแอนนี่แล้วก็ลูกชายแล้วก็มีคุณยายกำไรนะครับผม ก็อยู่ตรงนี้ครับผมส่วนน้องใหม่ก็จะนอนตรงนู้นครับตรงที่เปิดพัดลมไว้นั่นแหละครับผม แต่ผมเห็น ควานช้างเขาบอกว่า ยุงนี่ยิ่งกว่าแมลงวันนะครับ ยิ่งกว่าฝูงผึ้ง ยืนไม่ได้ครับ เต็มขาหมด ผมก็เคยมาแต่กลางวันนะครับ กลางคืนยังไม่เคยอยู่นะครับผม ก็รอดูว่ายุงจะเยอะแค่ไหน ก็ สงสารน้องใหม่เหมือนกันครับเพราะว่าแถวพัทยาเราไม่มียุงนะครับ แต่ที่นี่ ยุงเยอะมากครับผม ก็ รอดูก่อนครับว่าน้องใหม่จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ กินหญ้าบ้างแล้ว เพราะว่าได้ทักทายแอนนี่ ทักทายเจ้าตัวเล็ก ทักทายพลายแบงค์แล้วก็คุณยายเรียบร้อยครับผม ก็เริ่มที่จะ กินหญ้า เฉพาะในคอกที่ให้ช้างนอนนี่ก็มีพัดลมตัวใหญ่2ตัวนะครับ เพราะว่าเพื่อขนาดมีมุ้งลวดยังเอายุงไม่อยู่นะครับ ต้องเต็มเลยครับเขาบอกว่ายุงเยอะมาก ยิ่งกว่าฝูงผึ้งนะครับยุง นะครับ ความเป็นอยู่พอช่วงเช้าๆผมก็จะปล่อยให้กินนู่นครับ ให้กินหญ้าตาม พื้นที่ตรงนี้ก่อนครับ หลังจากที่กินได้แล้วก็ จะให้เข้าไปอยู่ในโรงนะครับ เพราะว่าไม่มีร่มให้อยู่นะครับผม ก็จะเข้าไปอยู่ในโรงแทน แอนนี่กับ พายแบงค์นะครับ เพราะว่าโรงช้างตรงนี้ก็จะหลบแดดได้ช่วงกลางวันนะครับผม เพราะที่นี่ไม่มีต้นไม้ อาจจะลำบากขรุขระนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเรามาอยู่มาอาศัยเขา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวจบก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ